ท่านผู้ชมครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องตัวเลขเบรกรัก ตัวเลขเบรกรักเป็นอย่างไรครับตัวเลขเบรกรักระวังนะครับคือเลข5นั่นเองเลข5ระวังนะครับถ้ามีเลข5เยอะๆนะครับในเบอร์โทรศัพท์อาจจะหมายถึงเรื่องของการปล่อยวางนะครับแล้วเลข5คือเลขของฤาษีเป็นเลขของการปล่อยวางจึงไม่ชอบในเรื่องของเซ็กเด็ดขาดเลยนะครับจึงเป็นเลขที่บริสุทธิ์มากที่สุดในกลุ่มตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขสติปัญญาและเลขของความปล่อยวางสบายๆใจนั่นเองฉะนั้นถ้าใครมีตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์เลข5เยอะๆเช่นตอง5อย่างนี้ยิ่งระวังหน่อยนะครับว่าอาจจะเป็นการปล่อยวางแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราไม่มีคนรักนะครับอาจจะอยู่มีคนรักคู่ครองมีความรักแล้วอาจจะไม่ชอบในเรื่องเซ็กบนเตียงก็ได้นะครับแต่ว่าชอบในเรื่องของการมีสตินั่งสมาธิสวดมนต์ไปอย่างนี้ฉะนั้นหนุ่มสาวที่ยังเป็นโสดอยู่อยากจะได้คนรักคู่ครองก็ระวังเลขตอง5ในเบอร์โทรศัพท์ท่านมีเยอะหรือเปล่าถ้ามีเยอะหมายถึงเลขปล่อยวางนะครับหรือเลขเบรกรักนั่นเองครับท่านผู้ชมครับต้องระวังนะครับแต่มีนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมครับกับผมเองอาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามคลิปของผมทุกคลิปเลยทีเดียวครับและยังมีคลิปอื่นๆให้ได้ดูอีกวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับว่าเรื่องของเบอร์นั้นต้องเป็นกูรูผู้รู้จัดให้จัดเบอร์ดีๆสักเบอร์หนึ่งถือว่าท่านก็จะได้โชคดีเข้ามาสู่ตัวท่านเองนะครับเพราะปัจจุบันนี้ครับหมายเลขโทรศัพท์เป็นปัจจัยที่5สำหรับมนุษย์แล้วนะครับดูเลขดีๆแต่ที่มาพูดวันนี้สำหรับหนุ่มสาวนะฮะที่ยังเป็นโสดอยู่หรือบางทีมีความรักแต่อาจจะนอนหันหลังให้กันก็ได้เพราะว่าเบื่อหน่ายความรักไม่ได้หมายความว่าเป็นเลขเลิกลาหย่าร้างนะครับแต่เป็นเลขเรียกว่าเลขเบื่อในเรื่องของเซ็กนั่นเองครับนะครับแล้วเรื่องปล่อยวางนั่นเองในเรื่องของมีสติชอบสวดมนต์ภาวนาทำใจให้สบายๆไปมีจิตที่ผ่องใสไปนั่นเองครับแต่ความรักไม่ได้เกี่ยวนะครับอาจจะไม่ได้หมายความว่าเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างนะครับท่านผู้ชมครับยังมีคลิปต่อไปวันนี้ขอทุกท่านโชคดีและอย่าลืมนะครับช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับวันนี้สวัสดีครับ